สวัสดีค่ะ ดีออน ชาแนล ค่ะ อีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วนะคะ เจอหล่มอีกแล้วนะคะ รอบนี้เป็นรถไถนะคะ จมลงไปครึ่งล้อหน้าเลยนะคะ ขึ้นไม่ได้นะคะ ลื่นค่ะ ต้องใช้รถอีกคันมาช่วยดันนะคะ ตอนนี้ลองดันผ่านหน้าดูนะคะ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีดึงขึ้นนะคะ หรือว่าลากขึ้นนะคะ น่าจะเปลี่ยนวิธีการไปใช้การลากแล้วค่ะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ ใช้โซ่ในการดึงนะคะ ก็มาจากผานดันอีกคันสีเขียวนะคะ มาใส่ผานไถคันสีฟ้านะคะ ลองดึงถอยหลังดูนะคะ ตอนนี้ไหมขึ้นไหมไม่ขึ้นนะคะ เปลี่ยนวิธีนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เป็นการดึงไปข้างหน้านะคะ คันสีเขียวจะหันหน้าไปฝั่งโน้นนะคะเรียบร้อยค่ะ ขึ้นได้แล้วค่ะ ตอนนี้กว่าจะขึ้นได้นะคะ อู้ช่วงนี้เจอหล่มเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถไถนานะคะ เพราะปีนี้ฝนตกเร็วนะคะ น้ำเยอะโคลนเยอะนะคะ แล้วก็ลื่นด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนฝนตกก็จะดินก็จะแข็งนะคะ พอเจอน้ำเยอะๆแบบนี้ก็กลายเป็นโคลนแล้วก็ลื่นค่ะ มีความลื่นมากๆเลยนะคะก็ขึ้นได้เรียบร้อยค่ะ น่าจะกลับบ้านนะคะ ไม่น่าจะไถต่อ เพราะว่าเดี๋ยว จมลงไปอีกนะคะ นะคะ ใช่ค่ะ น่าจะกลับบ้านแล้วคันสีเขียววิ่งขึ้นไปบนถนนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะวิ่งขึ้นไปนะคะ นะคะ กลับบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ไถต่อนะคะ ก็ เนาะกว่าจะขึ้นได้นะ ไปตั้งหลักที่บ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาไถใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ